สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้อง เรียนออนไลน์ในรายวิชาการ ควบคุมและตรวจสอบภายในกันนะคะ เป็นรายวิชาของ สาขาวิชาการบัญชีนะคะ ปวส 2/1 นั่นเอง มาเจอกันอีกแล้วกับ Aj.Nuttaphat ศรัทธาเจนสุขนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนกันเราเตรียมความพร้อมกันเลยนะคะ เช็คชื่อผู้เรียนด้วยนะคะ แล้วก็ เตรียมสมุดปากกาหนังสือให้พร้อมนะคะ แล้วอย่าลืมเรียนเสร็จแล้วทำใบงานส่งกันด้วยนะคะ ลูกๆทุกคนส่งใน Google Classroom พร้อมเรียนหรือยังเอ่ย พร้อมยังคะ ให้เวลาเตรียมตัวนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า จุดประสงค์รายวิชานะคะ เราเรียนแล้วเราต้องได้อะไรนะคะ ก็คือ เราก็จะมีแนวคิดพื้นฐานการตรวจสอบภายในลูกสามารถรู้และเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับการตรวจสอบภายในคืออะไร นะคะ มีตรวจสอบแบบไหนบ้าง การควบคุมภายในรวมถึงมาตรฐานวิชาชีพ ของการตรวจสอบภายในนะคะ รู้กระบวนการและเทคนิคก็คือเครื่องมือต่างๆ ว่าเราจะทำการตรวจสอบภายใน เราจะใช้เทคนิคอะไร ใช้เครื่องมืออะไรที่มันจะประสบความสำเร็จ กระบวนการจะเริ่มตั้งแต่ อะไรนะคะนำมาใช้ในการตรวจสอบวิชาการตรวจสอบภายใน ถ้าจริงๆคือก็จะมีภาคปฏิบัตินะคะ หลังจากสอบมิดเทอมแล้วจะมีการปฏิบัติตรวจสอบภายในนะคะ ก็มีจรรยาบรรณในการประกอบวิชาชีพ นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าบทที่1นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าบทที่1เราเรียนอะไรกันบ้างนะคะ โอเค พร้อมยังเอ่ย ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าบทที่1นะคะ ในศึกแรกเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะคะ ในบทที่1นะคะ เรามาดูกัน ลูกจะเรียน จะต้องรู้อะไรคะ ความหมายนะคะ ความหมายของการตรวจสอบภายในนะคะว่ามันคืออะไร แล้วมันแตกต่างยังไงกับผู้สอบบัญชีหรือการตรวจสอบบัญชีนะคะ วิวัฒนาการที่2จะเป็นวิวัฒนาการหรือพัฒนาการของตรวจสอบภายใน เอ๊ะ มันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ก็คือ มันจะเริ่มตั้งแต่ ในต่างประเทศจนมาถึงประเทศไทยนะคะ มันเริ่มมีในประเทศไทยก่อนไหม หรือ มีมาก่อนในต่างประเทศแล้วถึงเข้ามาในประเทศไทยถึงได้เริ่มนำมาใช้นะคะ แล้วก็ความเป็นมานะคะว่าเป็นมาอย่างไรนะคะ พัฒนาการนะคะเป็นมาแบบไหนเราก็จะได้รู้กันนะคะในบทที่1นี้นะคะ ประเภทของการตรวจสอบภายใน มีกี่ประเภทแล้วก็อะไรบ้างนะคะ พร้อมเรียนหรือยังเอ่ยมาเรียนจ้า ทีนี้ก่อนที่เราจะ รู้เกี่ยวกับตรวจสอบภายในนะคะเรามารู้ความหมายของมันก่อนว่า ตรวจสอบภายในคืออะไร นะคะ อันนี้คือ เมื่อลูกเรียนจบบทนี้แล้วนะคะลูกจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างสามารถบอกได้วิวัฒนาการความเป็นมาของการตรวจสอบภายใน บอกความหมายของการตรวจสอบภายในได้นะคะ แล้วก็ตรวจสอบภายในมีกี่ประเภทสามารถบอกได้อธิบายได้นะคะ ชีพเมื่อกี้ที่เกริ่นไปแล้วนะคะเกี่ยวกับ อะไรเอ่ยเกี่ยวอะไรคะ ความหมายนั่นเอง รู้ไหมคะตรวจสอบภายในคืออะไร What is internal audit นะคะ เราจะเรียกตรวจสอบภายในว่า internal audit นะคะหรือ auditor internal auditor กัน นะคะ เรามาดูกันว่ามันคืออะไร ความหมายของการตรวจสอบภายในสิ่งแรกเลยนะคะ ที่ปัจจุบันนำมาใช้ก็คือ assurance ก็คือ การให้หลักประกันหรือการให้หลักความเชื่อมั่นนะคะว่า ในการที่เราไปตรวจสอบ หลักฐานต่างๆนะคะขององค์กรเราจะต้องประเมินอย่างอิสระและเที่ยงธรรมนะคะก็คือให้หลักประกัน นะคะว่าองค์กรนั้นสามารถทำงานบรรลุวัตถุประสงค์ได้แล้วก็ consult ก็คือการให้คำปรึกษาก็คือนอกจากหน่วยงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในนอกจากเราจะไปทำการตรวจสอบอย่างเดียวไม่ได้เราจะต้อง เจอข้อบกพร่องหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะต้องให้คำปรึกษาให้คำแนะนำได้นะคะ อันที่สอง objective นะคะก็คือการตรวจสอบภายในก็เพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กรนะคะวัตถุประสงค์องค์กรและ independent ก็คือ ให้ความเป็นอิสระและเที่ยงธรรมนะคะ ตรวจสอบเป็นไปอย่างอิสระ ไม่ขึ้นตรงกับใครนะคะ และในปี 2010 นั่นเองก็จะมีการนำการประเมินความเสี่ยงและการควบคุมภายในเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือองค์กรจะต้องมีการอะไรคะ มีการประเมินความเสี่ยงและการควบคุมภายในให้เป็นไปอย่าง บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กรนั่นเองนะคะ ทีนี้เรารู้กันแล้วว่า ตรวจสอบภายในนั้นคืออะไรนะคะ สรุปได้คร่าวๆนั่นเอง ทีนี้ถ้าเป็นความหมายอย่างเป็นทางการนะคะ ความหมายของการตรวจสอบภายในอย่างเป็นทางการ มันก็จะแบ่งออกได้เป็น 3 ลักษณะนั่นเองนะคะ ลักษณะแรกถ้าเราอธิบายโดยการวิเคราะห์คำศัพท์ ลักษณะที่ 2 ความหมายโดยสถาบันวิชาชีพได้นิยามความหมายของการตรวจสอบภายในไว้นะคะ และ สถาบันกำกับดูแลนั่นเอง การตรวจสอบ ทีนี้ความหมายของการตรวจสอบ ถ้าเราอธิบายโดยการวิเคราะห์คำศัพท์ เราสามารถแยกคำศัพท์ของการตรวจสอบภายในได้ออกเป็น2คำนั่นเอง คำแรกก็คือการตรวจสอบ คำที่2คือคำว่าภายใน แล้วการตรวจสอบนะคะคืออะไร เรามาดูกันนะคะ การตรวจสอบคือการตรวจสอบความถูกต้อง เมื่อก่อนจะเป็นการตรวจสอบความถูกต้องของตัวเลข หรือการตรวจสอบการทำงานของพนักงาน รวมถึงการประเมินค่าการทำงานของพนักงานนั่นเอง ภายในคืออะไร ขอบเขตของกิจกรรมที่เราจะทำการตรวจสอบ อาจจะเป็นกิจกรรมภายในองค์กร เช่นอะไรหน่วยงาน เช่นอะไรคะ จะซื้อ นะคะ การเงิน บัญชี HR นะคะ หรือ Stock Store การคลัง รวมถึงพนักงานที่อยู่ในองค์กร ทีนี้ความหมายนะคะ ความหมายถ้า กล่าวถึงตามสถาบันวิชาชีพ ก็คือสถาบันวิชาชีพ IIA ก็คือสถาบันผู้ตรวจสอบภายในสากล เราจะเรียกว่า IIA นะคะ ก็จะให้นิยามไว้ว่าการตรวจสอบภายในคืออะไรคะ คือกิจกรรมที่ให้หลักประกันที่เรากล่าวไปในตอนแรกก็คือ assurance และการให้คำปรึกษาก็คืออะไรคะ Consult นั่นเองก็คือให้คำแนะนำอย่างเป็นยังไงคะ อย่างเป็นอิสระและเที่ยงธรรม ซึ่งก็จะทำให้สิ่งที่ ผู้ตรวจสอบภายในนั้นทำก็คือ เพิ่มมูลค่าให้องค์กรและปรับปรุงการดำเนินงานขององค์กรให้ดีขึ้นให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล และเกิดความคุ้มค่านะคะ ทีนี้ถ้าเป็นความหมายในนัยยะของสถาบันกำกับดูแลนะคะ ซึ่ง กระทรวงการคลังซึ่งขึ้นตรงกับกรมบัญชีกลางนะคะ ก็ได้บอกไว้ว่าการตรวจสอบภายในของรัฐคือกิจกรรมนะคะ ที่ให้หลักประกันอย่างเที่ยงธรรม และการให้บริการคำปรึกษานะคะ ที่จะสร้างคุณค่าและปรับปรุงระบบการทำงานของส่วนงานราชการนั่นเองนะคะ ทีนี้เราสามารถสรุปความหมายของมันได้ไหมคะว่าการตรวจสอบภายในนั้นคืออะไรนะคะ สรุปได้โดย จับใจความสำคัญก็คืออะไรคะกิจกรรมที่ ให้ อะไรคะกิจกรรมที่ ให้หลักประกันหรือให้ความเชื่อมั่นและการให้คำปรึกษาอย่างเป็นอิสระและเที่ยงธรรม และก็ ช่วยในการปรับปรุงการทำงานขององค์กรให้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้วัตถุประสงค์ของการตรวจสอบภายในนะคะ เราตรวจสอบเพื่ออะไรนะคะ ซึ่ง IIA ก็คือสถาบันการตรวจสอบภายในสากลได้กำหนดนะคะไว้ว่าการตรวจสอบภายในคือจะช่วยอะไรคะ ช่วยให้องค์กรบรรลุเป้าหมายที่วางไว้นะคะ โดยการอะไรคะประเมินและปรับปรุงประสิทธิผลของกระบวนการบริหารความเสี่ยง การควบคุมและกระบวนการการกำกับดูแล เราจะเห็นว่าการตรวจสอบภายในนั้นจะขึ้นอยู่กับ3ส่วนหลักๆเลยนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกคือความเสี่ยงนะคะ เราจะเห็นว่าความเสี่ยงเกิดจากอะไร ความเสี่ยงนั้นจะเกิดจากสิ่งที่เหตุการณ์อะไรก็ได้ที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดหรือไม่รู้มาก่อนนะคะ อย่างปัจจุบันเราจะเห็นในความเสี่ยงที่เกิดจากโรคระบาดโควิด -19 เห็นไหมคะว่าองค์กรได้รับผลกระทบหรือองค์กรได้รับความเสี่ยงที่เกิดขึ้น จนทำให้ องค์กรนั้นทำงานเขาเรียกอะไร ไม่บรรลุวัตถุประสงค์ที่ได้วางไว้นะคะ ที่ได้ตั้งเป้าไว้ หรือความเสี่ยงถ้าเป็นงานก่อสร้างความเสี่ยงจากการก่อสร้างนะคะความเป็นต้น การควบคุมคืออะไรก็คือการควบคุมให้องค์กรนั้น ใช้ ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดความคุ้มค่าที่สุดนะคะให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลที่สุดและมีกระบวนการกำกับดูแลเราจะเห็นว่าตัวกระบวนการกำกับดูแล การควบคุมและความเสี่ยงนั้นนะคะโดยการตรวจสอบภายในนั้นคือ นักเรียนรู้จัก อันนี้ไหมคะตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะซึ่งกำหนดไว้ว่าถ้า บริษัทไหนก็ตามที่ได้จดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์นะคะจะต้องมี หน่วยงานตรวจสอบภายในซึ่งจะต้องควบคุมในด้าน3ด้านก็คือความเสี่ยงการควบคุมและกระบวนการกำกับดูแล นะคะ การตรวจสอบภายในกันนะคะว่า มันก็จะแบ่งออกได้เป็นทั้งหมด3ช่วงเวลาด้วยกันนะคะ วัตถุประสงค์ของการตรวจสอบภายในในช่วงแรกช่วงที่1เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงของ ก่อนปี 2515 นะคะพ.ศ. 2515 ก็คือ วัตถุประสงค์ของการตรวจสอบภายในนั้นก็จะเน้นในเรื่องของการตรวจสอบงบการเงินนะคะ ก็ จะมุ่งตรวจดูที่ความผิดพลาดเป็นส่วนใหญ่คล้ายๆกับการจับตรวจทุจริตนะคะประมาณนั้นเนาะทีนี้พอเข้าช่วงที่2ช่วงที่2จะ อยู่ในช่วงในระหว่างปีพ.ศ. 2515 จนถึงปีพ.ศ. 2542 นะคะ วัตถุประสงค์ของการตรวจสอบก็จะเปลี่ยนไปนะคะก็จะเพิ่มขอบเขต มากขึ้นก็คือไม่ได้ทำการตรวจสอบแค่งบการเงิน ก็จะขยายการตรวจสอบไปยังกิจกรรมด้านอื่นๆรวมถึงการปฏิบัติงานของพนักงานนะคะเช่น อะไรบ้างเช่นอาจจะตรวจสอบในเรื่องของระบบของการจัดซื้อนะคะระบบ ของบัญชีทรัพย์สินหรือระบบของตัว Stock Store นะคะก็คือการคลัง ก็จะเป็นการตรวจสอบที่มุ่งประสิทธิภาพและประสิทธิผลขององค์กรนะคะ ทีนี้มาช่วงสุดท้ายช่วงที่3จะอยู่ในระหว่างปีพ.ศ. 2542 นะคะ วัตถุประสงค์เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปแล้ววัตถุประสงค์การตรวจสอบซึ่งในช่วงแรกก็คือจะมุ่งเน้นคือเรื่องของการตรวจสอบงบการเงินช่วงที่2ก็ เพิ่มมาก็คือไม่ได้ตรวจแค่งบการเงินก็จะตรวจสอบกิจกรรมด้านอื่นๆเพิ่มขึ้นพอในช่วงที่3วัตถุประสงค์เปลี่ยนไปแล้ว ก็วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเป็นการตรวจสอบเพื่อประเมินนะคะ ให้คำปรึกษาเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับองค์กรก็คือเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลความเชื่อถือได้ของรายงานงบการเงินรวมถึง การปฏิบัติงานเป็นไปตามกฎระเบียบนโยบายขององค์กรอย่างไรนะคะนี่คือวัตถุประสงค์ที่แบ่งออกเป็นทั้ง3ช่วงนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันในเรื่องของ เห็นไหมคะ วัตถุประสงค์ของการตรวจสอบนะคะเราตรวจสอบทำไมนะคะตรวจสอบไปเพื่ออะไรนะคะ สิ่งแรกก็ ทั้ง การตรวจสอบนี้นะคะก็คือมันก็จะมีแบ่งประเภทของการตรวจสอบไปซึ่งเราจะได้เรียนกันในครั้งหน้านะคะครั้งที่2แต่ว่าวัตถุประสงค์หลักๆของการตรวจสอบ ตรวจอะไรตรวจทำไมทำไมต้องตรวจนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็นแรกหลักๆเลยก็คือ financial auditing ก็คือเป็นการตรวจสอบ รายงานทางการเงินนะคะตรวจสอบความผิดพลาดเกี่ยวกับการจัดทำงบรายงานทางการเงินนะคะกำไรสุทธิขาดทุนสุทธิขององค์กรเป็นอย่างไร อันที่2ก็จะเป็น operational auditing เป็นการตรวจสอบการปฏิบัติการหรือการดำเนินงานซึ่งการตรวจสอบชนิดนี้จะมุ่งเน้นในหลัก 3E มีอะไรบ้างก็คือ มุ่งเน้นที่ประสิทธิภาพประสิทธิผลนะคะและ E สุดท้ายก็คือ economy ความคุ้มค่าก็คือมีการใช้ ทรัพยากรเป็นไปอย่างคุ้มค่าหรือไม่นะคะ จนสุดท้าย compliance ก็คือเป็นในเรื่องของการ ตรวจสอบเกี่ยวกับกฎระเบียบนโยบายขององค์กรก็คือพนักงานมีการ ปฏิบัติงานเป็นไปตามกฎนะคะหรือระเบียบหรือนโยบายขององค์กรซึ่งกฎระเบียบนโยบายแต่ละองค์กรนั้นจะไม่เหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับว่าองค์กรนั้นจะกำหนดไว้ว่าอย่างไรแล้วก็เป็นการตรวจสอบว่า พนักงานนั้นได้มีการปฏิบัติเป็น นะคะ ทันไหม ทีนี้เส้นทางความก้าวหน้าถามว่าถ้า ประกอบอาชีพ ตรวจสอบมีอะไรบ้างซึ่งถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเราจะเรียกว่า auditor นะคะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายใน เมื่อมีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นก็จะเป็น Senior Auditor นะคะแล้วก็ขึ้นมาเป็น ผู้จัดการฝ่ายตรวจสอบแล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการนะคะทีนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบมีหน้าที่อะไรก็คือ ทำการตรวจสอบแล้วรายงานผลให้กับ Audit Committee ซึ่ง Auditor จะทำงานแบบอิสระนะคะทำงานอิสระนะคะไม่ขึ้นตรงกับใครจะขึ้นตรงกับ Audit Committee และบอร์ดผู้บริหารนะคะทีนี้ Audit Committee ก็จะนำข้อมูลเสนอต่อบอร์ดผู้บริหารเท่านั้นหมายความว่า Auditor นี่ขึ้นอยู่ใครคะ ขึ้นอยู่กับบอร์ดนะคะแล้วก็มี Audit Committee คอย support ทีนี้รายงานทั้งหมดที่เป็น รายงานการตรวจสอบทั้งหมดที่เป็นที่น่าเชื่อถือบอร์ดก็จะรายงานให้กับ ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือผู้ถือหุ้นให้รับทราบกันต่อไปนี่คือ ความก้าวหน้าของ Auditor นะ การตรวจสอบ เรา ตรวจสอบอย่างไรนะคะเราตรวจสอบอย่างไร เราก็จะเห็นว่า ที่ไหนอย่างไรก็คือ การตรวจสอบเราจะอยู่ในระบบของ Audit Area นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจสอบแต่ละประเภทนะคะตรวจสอบอะไรตรวจสอบการเงินตรวจสอบจัดซื้อตรวจสอบระบบ Compliance ตรวจสอบ IT อันนี้คือเราเดี๋ยวเราจะเรียนในครั้งที่2กันนะคะว่าตรวจสอบแต่ละประเภทนั้นมีอะไรบ้างแล้วต้องตรวจสอบอย่างไรนะคะ ทีนี้ก็อันที่2ก็จะเป็น Audit Universe ก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจสอบก็คือขอบเขตนะคะขอบเขตของ Audit Area นั่นเอง ทีนี้หลังจากที่เราเรียนจบครั้งนี้นะคะเราก็จะรู้ในเรื่องของความหมายเราพอจะทวนกันได้ไหมความหมาย ก็ความหมายของการตรวจสอบภายในก็คืออะไรคะกิจกรรมที่ให้ความเชื่อมั่นนะคะบริการความเชื่อมั่นหลักประกันและ การให้คำปรึกษา นะคะการให้คำปรึกษา ที่ ทำให้องค์กรนั้นบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่องค์กรกำหนดไว้นะคะก็วัตถุประสงค์ของการตรวจสอบภายในเราตรวจเพื่ออะไรนะคะตรวจอย่างไร แล้วเดี๋ยวครั้งที่2ที่เราจะเรียนก็จะเป็นเรื่องของวิวัฒนาการของการตรวจสอบแล้วก็ประเภทของการตรวจสอบภายในกันนะคะซึ่งเราจะเห็นว่าการตรวจสอบภายในกับการสอบบัญชีมันก็จะมีความเหมือนความต่างกันนะคะเราก็จะเห็นว่าถ้าเป็นในลักษณะของผู้สอบบัญชีผู้สอบบัญชีนี้จะเป็นกิจกรรมของผู้สอบ บัญชีรับอนุญาตนะคะที่กฎหมายนั้นกำหนดไว้ ซึ่ง ก็จะมีหน้าที่ในการตรวจสอบและรับรองงบการเงินแล้วก็ส่วนใหญ่การสอบบัญชีจะเน้นสิ่งที่ผู้บริหารให้การรับรองไว้เช่นงบการเงินนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในคือมีหน้าที่ในการเข้าไปตรวจสอบในกิจกรรม ที่มันมากกว่าการตรวจสอบงบการเงินก็คือกิจกรรมอื่นๆด้านอื่นๆนะคะเช่นกิจกรรมทางด้าน การปฏิบัติงานการดำเนินงานขององค์กร นะคะ นี่คือลักษณะ ความต่างของผู้สอบบัญชีและเจ้าที่ตรวจสอบภายใน ทีนี้เจ้าที่ตรวจสอบภายในก็ส่วนใหญ่ก็จะจบทางด้านบัญชีก็ได้ รัฐศาสตร์ก็ได้ เศรษฐศาสตร์ก็ได้นะคะ หรือด้านไอทีวิศวกรรมเป็นต้น แต่ว่าถ้าเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนี่ส่วนใหญ่ก็คือจะจบบัญชี เราก็จะเห็นความเหมือนความต่างกันแล้วนะคะ ทีนี้ งานที่เราต้องทำหลังจากที่เรียนจบแล้วนะคะ ให้นักศึกษาไปค้นคว้านะคะ ไปศึกษาค้นคว้าหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลรัฐวิสาหกิจหรือบริษัทเอกชนนะคะ ว่า เขามีความจำเป็นต้องมีผู้ตรวจสอบภายในไหมนะคะ ซึ่ง บอกไปแล้วนะคะว่าบริษัทหรือองค์กรไหนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เขาบังคับไว้ว่าจะต้องมีผู้ตรวจสอบภายในนะคะ ทีนี้ เราก็อธิบายข้อดีข้อเสียของการมีผู้ตรวจสอบภายในนะคะ เขียนลงในสมุดแล้วก็ ถ่ายส่งเข้ามาใน Google Classroom กันนะคะ เราก็จะมีเวลาให้ทำ อันนี้ให้ทำทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้ก็ ลูกอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ ที่เราเรียนมาความหมายวัตถุประสงค์นะคะ อย่าลืมทำการบ้านที่สั่งด้วยนะ ส่งใน Google Classroom นะคะ เดี๋ยวเจอกันครั้งที่2นะคะ ในเรื่องของวิวัฒนาการและประเภทของการตรวจสอบภายใน บ๊ายบาย